ดีค่ะพี่ๆสวัสดี เอฟ ซี ช่อง SASI STYLE Channel นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนค่ะแอดจะมา ให้ดูกลุ่มของกลุ่มฮานอยกลุ่มเวียดนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ลงลาวลงฮานอยให้นะคะ เพราะว่าแอดไม่มีเวลามาลงคลิปให้เนาะส่วนมากแอดก็ไปลงในช่องไทยนะคะ ก็จะเป็นขนมไทย แต่ว่าถ้า แอดมีเวลาแอดก็จะลงให้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาบอกว่าใครที่สั่งซื้อ หนังสือเก็บสูตรยี่กีนะคะแอดจะให้เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มอ่าฮานอยลาวนี้นะคะที่เปิดใหม่นะคะอันนี้แอดอ่าดูแลเองนะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ แอดให้สิบท่านแรกนะคะสำหรับช่อง SASI STYLE Channel แอดให้สิบคนนะคะแล้วก็อีกช่องหนึ่งของช่องขนมไทยแอดก็ให้สิบคนนะคะแอดจะดึงเข้าสิบคนเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อ สั่งซื้อสมุดเก็บสูตรยี่กี่นะคะสามร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะอ่ะถ้าใครสั่งซื้อแอดก็จะดึงเข้ากลุ่มนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูกลุ่มอ่า กลุ่มนี้ก่อนนะคะก็จะเป็นกลุ่ม น้องนอยน้องลาวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไทยเนี่ยอาจจะมีสมาชิกที่เป็น สมาชิกขนมไทยนะคะก็จะได้รับก่อนวันที่ยี่สิบห้านะคะถ้าออกวันที่หนึ่งก็จะได้รับวันที่ยี่สิบห้านะคะก่อนวันที่ยี่สิบห้าถ้าออกวันที่สิบหกจะได้รับก่อนวันที่สิบนะคะอันนี้ก็คือแต่ว่าถ้าในกลุ่มนี้แอดจะมาลงให้วันหวยออกเลยนะคะ อ่ะก็จะได้ไทยเป็นด้วยอันนี้คือขนมไทยนะคะออมสินนะคะออกเก้าเก้าหนึ่งนะคะแปดห้า ก็ในชุดวินก็ได้แปดห้านะคะแปดห้าเม็ดเดียวเก้าหนึ่งนะคะทุกคนเก้าหนึ่งแล้วก็ ชุดเด่นนะคะคือแปดห้านะคะทุกคนค่ะอ่ะแล้วก็ขนมไทยออกขนมไทยออกอะไรนะศูนย์หนึ่งเก้านะคะศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ล่างที่หกห้าเนาะในชุดวินก็เข้าล่างนะคะหกห้าเม็ดเดียวก็หนึ่งเก้านะคะทุกคนค่ะอ่ะนี่นะ ส่วนรูดวิ่งนะคะก็ก็เข้านะคะ ออมสินเข้ารูดวิ่งด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็คือขนมไทยนะคะแล้วก็มาดูฮานอยนะคะฮานอยอันนี้วันที่สองนะคะเนี่ยทุกคนดูมาเรื่อยๆนะคะวันที่สองสองคือวันที่หวยออกเนาะเนี่ยพี่ออกหกสามก็คือในชุดวินของเราก็มีหกสามนะคะแล้วก็สามเจ็ดทั้งนอยพิ อ่านอยพิเวียดนะคะก็เข้าตัววินนะคะแล้วก็เข้าตัวรูดนะคะหกสามก็เข้าที่รูดหกเนาะรูดหกนะคะ อ่ะ หกสามตัวเจาะมีไหมหกสามตัวเจาะไม่มีนะคะแต่สามเจ็ดเข้าเม็ดเดียวตัดเล่นนะคะสามเจ็ดเข้าเม็ดเดียวตัดเล่นอ๋อโทษทีค่ะหกสามทุกคนเห็นดอกจันตรงข้างแปดหกไหมนั่นแหละหกสามนะคะก็คือตัวแปลงนะคะตัวแปลงจากหกแปดเป็นหกสามนะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็คือเข้าเลยเนาะนอยพีก็คือได้ทั้ง อ่า หกสามแล้วก็สามเจ็ดนะคะก็บนนะคะบนออกที่หกเจ็ดสี่ทุกคนดูในช่องวินของเราหกเจ็ดสี่ สามตัวบนแตกนะคะสามตัวแตกแล้วก็สองตัวบนก็แตกนะคะในชุดวินนะคะหกเจ็ดสี่มาดูตัวกันนะคะก็เจ็ดสี่นะคะทุกคนค่ะเจ็ดสี่เห็นไหมคะ ตัวที่แอดขีดสีส้มไว้นะคะก็คือเจ็ดสี่ก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับนอยพี ห้าสองห้า นี่มีไหมอ่ะห้าสองห้าล่างอ่ะเวียดไม่มีนะคะสำหรับบนอ่ะแล้วก็มาดูปกออกแปดหกห้า ห้าหกก็คือเข้าแต่รูดนะคะรูดหกเนี่ยรูดหกนะคะ หนึ่งสี่หนึ่ง สี่หนึ่งก็คือเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งนะคะเข้าวินนะคะ เข้าวินนะคะแล้วก็ห้าห้าก็เป็นเบิ้ลไปเนาะค่ะ อ่ะ เนี่ยอ่า วี ไอ พี สามหนึ่งศูนย์เจ็ด สามหนึ่งในในในชุดวินนะคะเลขวินเนี่ยสามหนึ่งนะคะแล้วก็ศูนย์เจ็ด ทั้ง อ่า ทั้งอ่า วี ไอ พี นะคะได้ทั้งนอย V แล้วก็เวียดนะคะก็เข้านะคะแต่ปกเนี่ย อ่าบนเนี่ยแอดไม่ได้ลงให้นะแอดลืมนะคะไม่รู้ว่าออกอะไรลืมไปแล้วนะคะเอามาดูวันนี้นะคะแอดลงให้วันที่สามเดือนห้าหกหกเนาะ อ่ะพีออกสองสามเจ็ดหนึ่งห้า สองสามเจ็ด สองสามเจ็ดหนึ่งห้านะคะก็เข้าที่รูดวิ่งที่เลขหนึ่งนะคะ อ่ารูดวิ่งที่เลขหนึ่งนะคะสองสามเจ็ดมีไหม มีแต่สองสาม อ่ะแล้วก็มาดูเวียดนะคะสี่หนึ่งห้านะคะก็เข้าชุดวินที่หนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์สองนะคะทั้งบนทั้งล่างนะคะ อ่าแล้วก็เข้าตัว รูดด้วยนะคะวิ่งรูดที่หนึ่งกับสองกันที่ศูนย์ก็เข้าทั้งหมดเลยนะคะ อ่าเม็ดเดียว อ่าเม็ดเดียวทุกคนดูนะคะแปลงจากสองเป็นห้านะคะก็เข้าเม็ดเดียวนะคะหนึ่งห้าอ่านอยพีก็ได้ล่างด้วยนะคะหนึ่งห้าเนี่ย ทั้งทั้งบินทั้งเม็ดเดียวนะคะ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นอ่าหนึ่งห้านะคะลืมไปก็จะมีปิงปองด้วยนะคะหนึ่งห้านะคะปิงปอง จากเจ็ดแปลงเป็นหนึ่งนะคะก็จะเป็นหนึ่งห้านะคะ อ่ะ ต่อไป นอยพีอันนี้นอยพีเนาะได้อะไรบ้างต่อไปนอยปก นอยปก นอยปกคือตรงนี้นะคะนอยปกต่อไปผลออกที่ห้าเจ็ดหกสามห้าทุกคน ห้าเจ็ดหกสามห้าทุกคนเห็นเลขปิงปองไหม ห้าเจ็ดหกตรงๆนะคะสามตัวตรงนะคะแล้วก็บนเจ็ดหกนะคะล่างสามห้าทุกคนดูเลขทูบสามห้าสามนะคะก็เข้าที่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเลขปิงปองแล้วก็เลขทูบวันนี้คือปังมากนะคะนี่ นะคะ บนออกห้าไหนล่ะห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดหก อ่าเสียงน้องหมาแอดนะคะห้าเจ็ดหกทุกคนดูในตัวชอบของแอดนะคะจากแปลงจากเก้าเป็นหกนะคะก็จะได้เจ็ดหกบนด้วยนะสามห้านะคะก็จะเป็นเลขปิงปองของเรานะคะ อ่ะ แล้วก็เวียดเนาะเวียดแปดสี่ แปดสี่แปด แปดสี่แปดนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็สี่สาม นะคะ อ่ะ แล้วก็ รอบ B ใช่ไหม รอบ B ต่อไปรอบ B อ่ะ B ออกอะไร B ศูนย์เจ็ดสี่สองหก ศูนย์เจ็ดสี่ไหนล่ะ ศูนย์เจ็ดสี่สองหกเจ็ดสี่มีไหมศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดสี่สองหกมีมีเข้าแค่วิ่งรูดนะคะที่เข้านะคะ อ่าวิ่งรูดเข้าสองนะคะ นี่อันนี้คือหกสอง หกสองก็เข้านี่ตรงสองเก้านะคะตัวแปลงคือหกสองตรงนี้นะคะก็เข้านะคะ เจ็ดสี่ไม่มีนะคะแต่มีหกสองนะคะนี่หกสอง แล้วก็เข้าวิ่งรูดไปนะคะ นี่ อ่ะทุกคนมาดูลาววันนี้แอดให้ลาวแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ วิ่งรูดที่สามกับห้ารองสี่นะคะผลปรากฏว่านะคะลาว ลาวออกสองหกสามห้าสอง สองหกสามห้าสอง เอามาดู สองหกสามห้าสองทุกคนดูในชุดวินของแอดนะ กี่ตัวเนี่ยรอบนี้เจ็ดตัวบางวันก็หกนะคะบางครั้งก็เจ็ดนะคะก็ตามนี้นะคะสองหกสามทุกคนแตกสามตัวบนนะคะแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างนะคะห้าสองสำหรับวิ่งรูดเด้งเลยนะคะคือสามกับห้านะคะเด้งทั้งเด้งสามแล้วก็ห้านะคะบนล่างเลยนะคะทุกคนคะแล้วก็เลขติดบนแอดนะคะไม่มานะคะเจ็ดแปดเก้าเลขติดล่างมาที่สองนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ตัว ตัวเม็ดเดียวทุกคนดูเม็ดเดียวแอดแอดให้สามหกเก้านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจากสามเก้านะคะก็แปลงเป็นสามหกนะคะก็คือได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอันนี้ก็คือลาวพัฒนาของเราวันนี้อ่ะอันนี้คือทุกคนจะได้เข้ากลุ่มนี้นะคะสำหรับใครที่ อ่า ซื้อนะคะอ่าสมุดแฟ้มเก็บสูตรนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทแอดจะดึงเข้ากลุ่มนี้นะคะอ่าก็แอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะบอกว่าสนใจสมุดสูตรนะคะอ่าแอดก็เดี๋ยวแอดแจ้งนะคะ เดี๋ยวแอดแจ้งว่า จะได้เข้ากลุ่มยังไงนะคะเดี๋ยวแอดจะส่งลิงก์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสิบท่านแรกนะคะอ่ะโอเคอันนี้คือกลุ่มนี้แอดดูแลเองนะคะทุกคนก็จะไม่ได้เยอะนะคะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้แอดขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ